ตอนนี้กำลังต่อคิวเพื่อที่จะมาลองอาหารอิสลามนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RambleBenz นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน Lakemba เอ้ยถนนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่ที่ Lakemba นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาชมงานรอมฎอน รอมฎอนก็คือศีลอดของชาวอิสลามนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้พูดถึงทางศาสนาเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าผมกำลังจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศเนาะ ที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับไป แน่นอนครับพอเป็นการถือศีลอดรอมฎอนรอมฎอนก็คือเป็นการถือศีลอดในช่วงเวลากลางวันนะครับ เขาก็จะกินข้าวได้เฉพาะในช่วงกลางคืน หรือช่วงที่ว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วเท่านั้นนะฮะ กลางวันเขาก็เลยไม่ได้กินอะไรก็เลยมากินกันตอนกลางคืนนะฮะอันนี้ก็ถือเป็นถนนคนเดินผมไม่แน่ใจถนนอะไรเดี๋ยวผมรู้เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันนะ คนเยอะมากครับ เจอละเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา อันนี้คือนั่งรถมานะครับ จากที่ในเมืองนั่งรถไฟมาลงที่สถานีสแต็กฟิลด์แล้วก็นั่งรอรถบัสครับ แต่ว่าพอดีรถบัส รอนานมากน่าจะเป็นเพราะว่าอีเวนต์นี้ด้วยมั้งไม่แน่ใจเนาะ ก็เลยรอไม่ไหวครับรอไปชั่วโมงเลยก็เลยตัดสินใจนั่ง Uber มาแต่ Uber พาซอกแซกเข้าซอยแบบ ตอนนี้มึนหัวหมดแล้ว ได้แป๊บซี่ช่วยหน่อย
เราจะพาพี่เบนซ์มาเปิดโลกกินเนื้อจิงโจ้
เออ เมื่อกี้เห็นเนื้ออูฐด้วย เดี๋ยวเราไปลองเนื้ออูฐดู
เออไปลองเนื้ออูฐด้วยดีกว่า
เออ คนอย่างเยอะเลยต่อคิวกันดูดิ อะไรอ่ะ ร้านนี้ก็ขายดีนะครับ มัน มันเสียบไม้ทอด ตอนนี้กำลังต่อคิวเพื่อที่จะมาลองอาหารอิสลามนะฮะ แนะนำเมนูอะไรเจน
แนะนำเมนู chicken tikka นะคะ
Chicken อะไรนะ
Chicken tikka
อันไหนออสิบสองใช่ไหม
อย่างเดียวที่เรากินได้
อ๋อเป็นไก่เสียบไม้เหรอ
อ๋อเบอร์ยานี่
หรือว่าหิวข้าวอ่ะ <laughs> หรือว่าเรากินไม่ต้องเยอะ กินทีละนิดละหน่อยหลายๆร้าน
กินทีละนิดละหน่อยไปหลายๆร้าน
เออ อ่ะเดี๋ยวต่อคิวก่อนครับ เพราะว่าร้านนี้คิวไม่เยอะก็เลยมาต่อกัน เมนูอะไร
ปานิปุริ
อันนี้ปุริแล้วคือมีแต่ผักด้วยนะ เป็นคนไม่กินผักด้วย
ลองผักครั้งแรก เป็นไงคะ
ก็คือกินผัก เครื่องเทศแรงมาก เครื่องเทศแรงจริง อ่ะกินชิมดิ
เครื่องเทศแรงเหรอ กินแล้วนู้นมันไม่มีเครื่องเทศอ่ะ
อืม
เอานะ
ที่เขาถามว่าเอาเผ็ดไหมก็คือแบบเขาใส่พริกป่นเยอะมาก คือแบบเผ็ดในคออะเหมือนพริกไทยอ่ะ
หรอ ลองนะหนึ่งสองสาม
อะไร เป็นไง
อืม
จริงๆก็อร่อยนะ กินรวมๆกันอ่ะแทบจะแบบไม่รู้สึกว่ามีผัก
ใช่
มันรวมๆกันอ่ะ
อืมเฮ้ยก็ได้อยู่นะ
อืม อันนี้ chicken tikka ใช่ไหมอ่ะกินยังไงรู้ไหม
จริงมันต้องเป็นแผ่นใหญ่
อ๋อ
แล้ว
ห่อห่อ
แล้วก็ใส่อย่างนี้ไงแล้วก็ใส่อันนี้ แล้วเราจะกินยังไงล่ะ จะฉีกครึ่งไหมล่ะ นี่นะคะ วิธีการกินที่ถูกต้องจริงๆเราจะต้องใส่แผ่นใส่ไก่ลงไปนี้นะคะ กินเหมือนเคบับ แล้วก็ใส่ผักอันนี้นะคะ ลงไปแล้วก็แรป
พันพันใช่ไหม
มันดับ
ไม่
แล้วก็แรปม้วนๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจาก เราจะแชร์กัน เดี๋ยวเราจะกินแบบว่าวิธีใหม่ก็คือจะฉีก
เหมือนเป็นข้าวเหนียวเหมือนเป็นข้าวเหนียว
กินทีละอย่างเป็นข้าวเหนียวดีกว่า โอเค
<laughs> อืมสไตล์ไทยไทยสไตล์
นี่ อ่ะ
ก็คือเดี๋ยวอิสลามก็จะบอกนะว่ามันกินอะไรวะ
เออ อ่ะ เป็นแผ่นๆแบบนี้นะ
เออเออเล็กๆเออ
เออ
ห่อไปเลยสี่อัน
กินง่ายหน่อย
จบเอออะไร ห่อสี่ก้อนไปเลยไป นี่ไงไก่สี่ชิ้นสี่ก้อน
เอานี้แหละพอแล้ว เป็นพิซซ่าไปเลย
เออใช่
ไปหยิบ หยิบ
ระวังร่วงนะ
หยิบ แล้วก็
เออ
แรปเลยค่ะ
ไปจัดไป
ห่อ กินเหมือน กินเลย
เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไง เหมือนไก่บาร์บีคิวเลยพวกนั้นนะ
อืม
ได้นะ ได้จริงใช่ไหม
อืม
โอเคอะ นี่นะคนไม่กินผักก็กินแต่ แผ่นโรตีกับไก่
อร่อยไหมคะ
เพราะว่าไม่มีผัก โอเคเดี๋ยวไปเดินที่อื่นต่อนี่จะ
โอเค
หิวมาก โอ้ยนี่เนื้ออูฐเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่เคยกิน อยากชิมแต่ว่าแถวยาวมาก ขายของเหมือนตลาดนัดบ้านเราเหมือนกันนะเนี่ย
ไปย่า
คิวยาวไหมลองไหมไป
จะเอาเหรอ
คือจริงๆ mission วันนี้เรามีอะไรบ้างนะ กินเนื้ออูฐกับเนื้อจิงโจ้ ขนมคาฟานะครับ ต่อคิวกันยาวมาก นี่นะครับเมนูคาเฟ่ไปต่อคิวมาเกือบครึ่งชั่วโมง มันไม่ค่อยยืดอ่ะ
เป็นไงคะ
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆอร่อยจริง
อร่อย อร่อย ยืดไหมยืดไหม ยืด
ลองดูลองดู
นี่ต้องกินอันนี้ด้วย
มันคืออะไร
ถั่วพิตาชิโอบด
แสดงว่ากินบ่อยเนี่ยรู้ไหม
One two three
อร่อยใช่ไหมใช่อร่อยมากอ่ะ มันเหมือนขนเอ้ยมันเหมือนขนมขนมเบื้องอ่ะไส้ขนมเบื้องใช่ไหม เฮ้ยมันบาร์บีคิวเนื้อ น่ากินมาก อ่ะเจซื้ออะไรมา
ซื้อเบอร์เกอร์ค่ะ camel burger
มันมีหลายไซส์อ่ะ มีไซส์อะไรไซส์ใหญ่สุดหรอ
ใช่เอ้ยมันมีไซส์เดียว
โอ้กินไม่ไหวว่ะ
อุ้ย กินได้หมดนะ มีชีสอยู่ข้างในด้วยนะคะ ดูเนื้อ จุยซี่มาก
ชิมนี้ชิมนี้ เนื้ออูฐเนื้ออูฐ
นี่ แล้วก็
เออเออนั่นแหละ
เยี่ยเยี่ยเยี่ยมันล้นอ่ะพี่
เออ อืมเหมือนรายการอาหารเลย โอ้อะ คือฝั่งเนี้ยไม่มีอะไรติดมาเลยเนื้อ เนื้ออยู่ฝั่งนี้อย่างฝั่งเดียวเลย
ไม่มีมีดอ่ะเอา
ไม่เป็นไรก็นั่นแหละ
ไว้นี่แหละ ท้อแล้วเนี่ย
ไปว่ากัน เนื้ออูฐนะครับ เน้นชิมเนื้อแล้วกันเนาะงั้นน่ะ เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยจริง เดี๋ยวมารู้กันว่าเอ้ยมาดูกันครับว่าเนื้ออูฐจะรสชาติประมาณไหน มันออกเปรี้ยวๆอ่ะเอาจริงๆเราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาปรุงมาแล้วอ่ะ แต่ว่า เนื้อจะมีกลิ่นหน่อย
เหม็นสาบ
ๆเหมือนเนื้อ
สาบหน่อย
เหมือนเนื้อวัวเอ้ยเนื้อวัวเนื้อควายอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
แต่ว่าด้วยความที่เขาปรุงมาแล้วมันก็เลยไม่รู้ว่า รสชาติปกติของมันอ่ะคืออะไรแต่มันออกเปรี้ยวๆหน่อย
อันนี้จะเป็นครั้งที่สอง
ๆเคยกินแล้วเหรอ
ที่ ใช่เคยกินแล้วครั้งหนึ่ง
อ้าว
มันก็จะมีสาบๆหน่อยๆก็วันนี้ถึงได้บอกจะพาพี่กินนะอุ่น
เออ อ๋อ ก็มีสาบ
ก็สาบอ่ะ
มีกลิ่นสาบ
แต่นุ่ม
ใช่ จริงมันก็ดูอร่อยแหละ
จริงๆเทศกาลที่ซิดนีย์อ่ะ มันมีให้เรากินเยอะมากเลย
เหรอ
อย่างรอมฎอนก็จะเป็นแบบพวกเนื้ออูฐ แล้วก็ อีสเตอร์เหมือนจะมีพวกจระเข้ด้วยนะ
เหรอแต่วันนี้ไม่มีจิงโจ้นะเหมือนจะ
เออไม่มี
อืมนี่นะครับก็ชิมเนื้ออูฐเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะ ก็ไม่แย่นะพูดถึง
มันเหมือน สาบกว่าเนื้อแกะ
อีกทีดิ เคยกินเนื้อแกะ
หนูว่าสาบกว่าเนื้อแกะ
เคยกินเนื้อแกะ
แลม
แต่ว่าเนื้อ เนื้อ camel เนื้ออูฐอ่ะเขาไม่ขายเป็นเขาไม่ขายเป็นไม้เหมือนแบบเนื้ออื่นๆส่วนใหญ่ที่เห็นถ้าเป็นทำเป็นเนื้ออูฐอ่ะเขาทำเป็นแค่เบอร์เกอร์ป่ะ
ใช่ แค่เบอร์เกอร์
อืม อยากชิมเป็นเนื้อแบบจริงๆอ่ะ
น่าจะหมัก
ไม่มี
น่าจะสาบ
อ๋อเขาเลยมาทำเขาเลยมาทำเป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหม
สาบหวาน ก็เลยมาทำเป็นเบอร์เกอร์ไง
อืมเป็นไปได้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ คนก็ยังหนาแน่นนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับ ทางชาวมุสลิมเขาก็ยังคงกินทั้งคืนเนาะเพราะว่า เขาก็ต้องกินก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นของวันรุ่งขึ้นนะฮะ นี่นะครับก็พาการพามาชมที่รอมฎอน Night Market Street เนาะถนนรอมฎอนตลาด <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เป็นไงบ้างเจน อร่อยปะ
ก็
ถูกปากไหม
โอเคค่ะ ต้องถามพี่มากกว่า เพราะว่าพี่เพิ่งเคยมา รู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆนะ ก็เลี่ยนๆหน่อยนึงด้วยความที่เราด้วยคนที่เราเราไม่ค่อยกิน แต่สำหรับคนมุสลิมอาจจะเป็น วัตถุดิบที่เป็นพื้นฐานของเขานะพวกแบบแกงกะหรี่ผงกะหรี่อะไรเงี้ย ก็ก็อาจจะถูกปากสำหรับเขาแต่ว่าสำหรับสำหรับ สำหรับผมเองเนาะอาจจะแบบรุนเลี่ยนหน่อย ตอนนี้ก็เลยต้องแบบ นะเอาขอแบบโซดา drink มาสกินมากินให้มันแบบตัดเลี่ยนสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย
อัน เมนูไหนที่ชอบมากที่สุดสำหรับวันนี้
เอาจริงนะก็เป็นอะไรนะคาฟาคาคาฟานานาเฟ่
นานาเฟ่
อร่อยครับเพราะว่าอย่างอื่นมันเลี่ยน
เออ เหมือนกัน
เออนั่นแหละอร่อยดีมันเป็นเหมือนเป็นขนมอ่ะ
รู้สึกว่า นาเฟ่กับ chicken tikka อร่อย
อืม
กินได้
ได้อยู่ นี่แหละฮะก็บรรยากาศของ งานรอมฎอนเนาะนี่รอมฎอน Night นี่ไงชื่อถนนมัน Ramadan Night Lakemba
ลาเคมบ้าสตอ
Store เออ Lakemba Street อ่ะโอเคนั่นแหละ ก็สำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรก็ติดตามด้วยเนาะไปเจนปิดแค่นี้แหละ
ไปเถอะ ปิดแค่นี้แหละค่ะอิ่มละ
บ๊ายบายสวัสดีครับ เล็บมือตอนนี้ก็คือมีแต่กลิ่น ผงกะหรี่
ผงมาซาล่า